ได้ยังไง AI ส่งมาครับ ท่านเคยสังเกตไหมลองมาสังเกตดูนะ หากว่า แต่ละเช้าเราเข้าไปดูแล้วมีแต่เพื่อนเราเท่านั้น คือเขาเป็นเพื่อนที่เขาเป็นเพื่อนเราแล้ว เป็นผู้ติดตามของเราแล้ว อันนี้คือเพื่อนของเรา ซึ่งเขาก็จะทักทายมาตลอด รวมถึง AI ก็อาจจะ คือทุกเช้าก่อนที่เราจะลงข้อมูลหรือทำอะไรเนี่ย เราควรจะต้องไปทักทายเพื่อนๆก่อน ที่ AI เขาส่งมาหน้าเพจหน้าโปรไฟล์ของเราแหละ <coughs> 5 คนถึง 10 คนนะครับ แบบนิดเดียวแล้วก็ออก บางคนชมแบบโฆษณายังไม่ขึ้นเลย ลงแล้วออกแล้วอย่างเงี้ย บางคนก็ชมนิดนึงแล้วก็ลากมาเพื่อจะเห็นโฆษณาตอนท้ายเลยประมาณฉลาดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสแปมอีกเป็น session หมดอายุอีก ก็ทยอยลงให้เรียบร้อย แต่ถ้ามีเวลาแบบคุณภาพไม่ต้องรีบ ค่อยๆทำได้วันละนิดละหน่อยไม่เป็นไร แต่ก็อาจจะต้องมาทำคลิปมาอะไรทั่วไปกันแล้วค่อยไปทักทายใหม่ก็ได้อย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยอยากมาแนะนำว่าก่อนที่เราจะลงข้อมูลข้อความอะไรต่างๆเนี่ย เราต้องนะไม่จำเป็นต้องลงติดๆกันนะครับ ก็เว้นช่วงได้แต่ภายหนึ่งวันท่านต้องมี5คลิปยาวเนาะคลิปยาว แล้วก็6รีมิก7แรงบันดาลคงจะเจอเวลาเราเปิดโหมดมืออาชีพ นะครับ แล้วก็สร้างรายได้เนาะทุกเช้า ท่านทำอะไรครับในการที่เปิดโหมดตรงนี้ แต่บางคนก็ เข้าไป ทักทายตรงหน้าฟีดหน้าเพจของตัวเอง ซึ่งทุกอย่างก็เป็นสิ่งที่ดีขอให้ทำก็แล้วกัน เพราะว่าไม่ทักเพื่อนก่อนสัก5 คน 10 คนที่ AI เขาส่งมาหน้าเพจหน้าโปรไฟล์ของเราแหละ เราไปเยี่ยมบ้านเขาให้เรียบร้อย ทักทายเขาให้เรียบร้อย หลังจากนั้นเราถึงมาลงข้อมูล ก็อย่าทำครับนี่เป็นสิ่งที่ไม่ถูก เพราะ AI เขารู้หมดว่าเรามีพฤติกรรมแบบนี้ ก็อย่าทำครับนี่เป็นสิ่งที่ไม่ถูก เพราะ AI เขารู้หมดว่าเรามีพฤติกรรมแบบนี้ได้ยังไง AI ส่งมาครับ ท่านเคยสังเกตไหมลองมาสังเกตดูนะ หากว่า แต่ละเช้าเราเข้าไปดูแล้วมีแต่เพื่อนเราเท่านั้น คือเขาเป็นเพื่อนลองไปทักทายเพื่อนแต่เช้านะ5 คนถึง 10 คน แล้วก็ไปเยี่ยมบ้านเพื่อน ถ้า4-5 อันตรงนี้ถ้ามีคลิปยาวหรือคลิปสั้นเราก็ชมของเพื่อนให้จบ แต่บางคนก็ เข้าไป ทักทายตรงหน้าฟีดหน้าเพจของตัวเอง ซึ่งทุกอย่างก็เป็นสิ่งที่ดีขอให้ทำก็แล้วกัน เพราะว่าแต่บางคนก็ เข้าไป ทักทายตรงหน้าฟีดหน้าเพจของตัวเอง ซึ่งทุกอย่างก็เป็นสิ่งที่ดีขอให้ทำก็แล้วกัน เพราะว่าที่เราจะเผยแพร่ข้อมูลหรือทักทายแนะนำอะไรต่างๆ ตรงนี้เราควรจะต้องเข้าไป ตอบหรือเข้าไปเยี่ยมเพื่อนของเราก่อนที่ AI เราเข้าไปทักทายเพื่อนอีก ซึ่งหน้าโปรไฟล์หน้าเพจนะครับ จะเป็นเพื่อนที่ AI ส่งมาส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งนี้เป็นเพื่อนของเราเอง นะครับ สังเกตดูนะครับว่าถ้า AI ส่งไลค์แล้วก็กดแชร์กรณีที่คลิปน่าสนใจ อย่างนี้ครับ ก็จะทำให้เรามีโอกาสที่ AI ก็จะดันเราได้ ก็เน้นสุดท้ายก็คือการทำใจ ก็มีประมาณนี้เบื้องต้นก็ทำเท่าที่ทำได้กันแล้วกัน เราเข้าไปที่ Facebook ใช่ไหมครับ ในโปรไฟล์ของเราอะก็จะเห็นเพื่อนเยอะแยะอยู่ที่ AI นำส่งมาครับ แล้วเราจะทำยังไงให้ AI นำส่งมา ก็คือการที่เราไปปฏิสัมพันธ์ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนนะครับ ไปเยี่ยมเขายึดจากการที่เราเปิดชมอย่างต่อเนื่องนะครับ ประมาณนั้นนะเพราะฉะนั้นก็ต้องชมคลิปเพื่อนให้จบ นะครับ อย่าชมแต่บางคนก็ เข้าไป ทักทายตรงหน้าฟีดหน้าเพจของตัวเอง ซึ่งทุกอย่างก็เป็นสิ่งที่ดีขอให้ทำก็แล้วกัน เพราะว่าคือทุกเช้าก่อนที่เราจะลงข้อมูลหรือทำอะไรเนี่ย เราควรจะต้องไปทักทายเพื่อนๆก่อน ที่ AI เขาส่งมาหน้าเพจหน้าโปรไฟล์ของเราแหละ <coughs> 5 คนถึง 10 คนนะครับเขาส่งมาครับอันนี้สำคัญนะ สำคัญนะเพราะว่า AI เขาก็จะมองว่า เราให้ความสำคัญกับ คนที่เขาส่งมาไหม คงจะเจอเวลาเราเปิดโหมดมืออาชีพ นะครับ แล้วก็สร้างรายได้เนาะทุกเช้า ท่านทำอะไรครับ ในการที่เปิดโหมดตรงนี้ บางคนก็รีบลงคลิปทันทีใช่ไหมบางคนก็รีบเข้าไปทักทาย ลงข้อความลงรูปภาพ แต่บางคนก็ เข้าอาจจะต้องมาทำคลิปมาอะไรทั่วไปกันแล้วค่อยไปทักทายใหม่ก็ได้อย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยอยากมาแนะนำว่าก่อนที่เราจะลงข้อมูลข้อความอะไรต่างๆเนี่ย เราต้องว่าเราทำแบบเอ้ยชมจบแล้วบางคนก็ฉลาดเนาะดูนิดนึงแล้วก็ลากไปชมคลิปเพื่อน นะฮะจนจบไม่ผัดคลิปนะคือทุกเช้าก่อนที่เราจะลงข้อมูลหรือทำอะไรเนี่ย เราควรจะต้องไปทักทายเพื่อนๆก่อนที่ AI เขาส่งมาหน้าเพจหน้าโปรไฟล์ของเราแหละ <coughs> 5 คนถึง 10 คนนะครับ ที่หน้าเพจหน้าโปรไฟล์ของเราแล้วใช่ไหมอันดับแรกท่านลองดูว่านายกนายขอที่ AI ส่งมา เป็นเพื่อนเราไหมหรือเป็นเพื่อนใหม่ แยกให้ออกนะ บางคนก็รีบลงคลิปทันทีใช่ไหมบางคนก็รีบเข้าไปทักทาย ลงข้อความลงรูปภาพ แต่บางคนก็ เข้าได้ยังไง AI ส่งมาครับ ท่านเคยสังเกตไหมลองมาสังเกตดูนะ หากว่า แต่ละเช้าเราเข้าไปดูแล้วมีแต่เพื่อนเราเท่านั้น คือเขาเป็นเพื่อนเขาส่งมาครับอันนี้สำคัญนะ สำคัญนะเพราะว่า AI เขาก็จะมองว่า เราให้ความสำคัญกับ คนที่เขาส่งมาไหม เพื่อนเราไหมหรือเพื่อนใหม่ แต่ก็ทักทุกคนเลยครับเพราะถือว่า AI ส่งมา เราก็ทักเข้าไปใต้คลิปของเขา แล้วก็เข้าไปเยี่ยมบ้านเขา ไปชมคลิปเพื่อน นะฮะจนจบไม่ผัดคลิปนะค่อยทำแล้วท่านจะประสบความสำเร็จก็ขอให้โชคดีทุกคนครับสวัสดีครับ ซึ่งเราก็จะไม่ได้แต้มแล้วเขาก็ไม่ สนับสนุนหรือไม่ดัน โปรไฟล์ของเรานะเพราะว่าเขาเห็นพฤติกรรมเราทำไม่ถูกต้อง ไม่ต้องรีบครับ ไปชมคลิปเพื่อน นะฮะจนจบไม่ผัดคลิปนะที่เขาเป็นเพื่อนเราแล้วเป็นผู้ติดตามของเราแล้ว นะอันนี้คือเพื่อนของเรา ซึ่งเขาก็ทักทายมาตลอด รวมถึง AI ก็อาจจะ ไม่ควรต่ำ5คนนะ ผมเคยทำคน2คนไม่ค่อยได้ผลคือทุกเช้าก่อนที่เราจะลงข้อมูลหรือทำอะไรเนี่ย เราควรจะต้องไปทักทายเพื่อนๆก่อนที่ AI เขาส่งมาหน้าเพจหน้าโปรไฟล์ของเราแหละ <coughs> 5 คนถึง10 คนนะครับเราอยู่แล้วมาทักทายแสดงว่าเราอาจจะไปทักทายเพื่อนน้อยครับไปทักทายเพื่อน ไม่ควรต่ำ5คนนะ ผมเคยทำคน2คนไม่ค่อยได้ผลเราเข้าไปทักทายเพื่อนอีกซึ่งหน้าโปรไฟล์หน้าเพจนะครับจะเป็นเพื่อนที่ AI ส่งมาส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งนี้เป็นเพื่อนของเราเองนะครับสังเกตดูนะครับว่าถ้า AI ส่งมาแล้วเข้าไปทักทายเพื่อนอีกซึ่งหน้าโปรไฟล์หน้าเพจนะครับจะเป็นเพื่อนที่ AI ส่งมาส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งนี้เป็นเพื่อนของเราเองนะครับสังเกตดูนะครับว่าถ้า AI ส่งซึ่งเราก็จะไม่ได้แต้มแล้วเขาก็ไม่ สนับสนุนหรือไม่ดัน โปรไฟล์ของเรานะเพราะว่าเขาเห็นพฤติกรรมเราทำไม่ถูกต้องไม่ต้องรีบครับ ไม่ทักเพื่อนก่อนสัก5คน10คนที่ AI เขาส่งมาหน้าเพจหน้าโปรไฟล์ของเราแหละ เราไปเยี่ยมบ้านเขาให้เรียบร้อยทักทายเขาให้เรียบร้อยหลังจากนั้นเราถึงมาลงข้อมูล ไม่ควรต่ำ5คนนะ ผมเคยทำคน2คนไม่ค่อยได้ผลนำข้อมูลส่งมาให้เขาแล้วเขาก็มาทักทายเรานะอีกอันหนึ่งที่สำคัญคือเพื่อนใหม่ครับ คือเพื่อนใหม่คือเขายังไม่ได้เป็นเพื่อนเรานะแต่เขามาทักทายเรามาก็อย่าทำครับนี่เป็นสิ่งที่ไม่ถูกเพราะ AI เขารู้หมดว่าเราเป็นพฤติกรรมแบบนี้เราเข้าไปที่ Facebook ใช่ไหมครับในโปรไฟล์ของเราอะ ก็จะเห็นเพื่อนเยอะแยะที่เราจะเผยแพร่ข้อมูลหรือทักทายแนะนำอะไรต่างๆตรงนี้เราควรจะต้องเข้าไป ตอบหรือเข้าไปเยี่ยมเพื่อนของเราก่อนที่ AI ลองไปทักทายเพื่อนแต่เช้านะ5คนถึง10คนแล้วก็ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนถ้า 4-5 อันตรงนี้ถ้ามีคลิปยาวหรือคลิปสั้นเราก็ชมของเพื่อนให้จบนะไม่จำเป็นต้องลงติดๆกันนะครับก็เว้นช่วงได้แต่ภาย1วันท่านต้องมี5คลิปยาวเนาะคลิปยาว แล้วก็6รีมิก7แรงบันดาลใจ ก็มีประมาณนี้เบื้องต้นก็ทำเท่าที่ทำได้กันแล้วกันลองไปทักทายเพื่อนแต่เช้านะ5คนถึง10คนแล้วก็ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนถ้า 4-5 อันตรงนี้ถ้ามีคลิปยาวหรือคลิปสั้นเราก็ชมของเพื่อนให้จบ มาจากไหนก็มาจากที่ AI เขาส่งมาให้ ซึ่งเพื่อนจะมี2แบบท่านลองสังเกตดูนะแบบที่1ก็คือเพื่อนที่เป็น ผู้ติดตามของเราแล้วเข้าไปทักทายเพื่อนอีกซึ่งหน้าโปรไฟล์หน้าเพจนะครับจะเป็นเพื่อนที่ AI ส่งมาส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งนี้เป็นเพื่อนของเราเองนะครับสังเกตดูนะครับว่าถ้า AI ส่งมาเพื่อนแล้วให้ความสำคัญ ตรงหน้าฟีดหน้าโปรไฟล์หน้าเพจของเราครับเพราะฉะนั้นทุกเช้าผมอยากแนะนำนะครับอยากแนะนำสำหรับคลิปนี้นะก็สนใจ ก็มีประมาณนี้เบื้องต้นก็ทำเท่าที่ทำได้กันแล้วกัน ทำไปสักหน่อยแล้ว ระบบตัดเลยแล้วก็เข้าใหม่แล้วประมาณนี้อันนี้แสดงว่าเราทำเยอะเกินไปนะฮะเราอาจจะต้องหยุดพักแป๊บหนึ่ง ครับ สวัสดีวันหยุดครับวันเสาร์เนาะวันนี้ครับก็ให้มีความสุขนะครับมีความสุข ก็อยากไปไหนอยากทำอยากกินว่าเราทำแบบเอ้ยชมจบแล้วบางคนก็ฉลาดเนาะดูนิดนึงแล้วก็ลาก ครับ สวัสดีวันหยุดครับวันเสาร์เนาะวันนี้ครับก็ให้มีความสุขนะครับมีความสุข ก็อยากไปไหนอยากทำอยากกิน มาจากไหนก็มาจากที่ไอเขาส่งมาให้ ซึ่งเพื่อนจะมีสองแบบท่านลองสังเกตดูนะแบบที่หนึ่งก็คือเพื่อนที่เป็น ผู้ติดตามของเราเพื่อนแล้วให้ความสำคัญ ตรงหน้าฟีดหน้าโปรไฟล์หน้าเพจของเราครับเพราะฉะนั้นทุกเช้าผมอยากแนะนำนะครับอยากแนะนำสำหรับทิป